ฉันเป็นนักเดินทางข้ามเวลาในชุดอวกาศ เดินทางผ่านห้วงเวลาและจักรวาลต่างๆ เมื่อฉันสวมชุดอวกาศและมาถึงวัด ฉันได้ยินเสียงแมวหอน และพบว่ามันถูกหมีไล่ตามแมวเข้าใจว่าหมีกำลังพยายามทำอะไร จึงปีนขึ้นต้นไม้อย่างชาญฉลาดเพื่อหลีกเลี่ยงการโจมตีของหมีหมีคิดแผนขึ้นเขาตัดสินใจพูดกับแมวว่า ฉันมาที่นี่เพื่อเป็นเพื่อนกับคุณถ้าคุณลงมา เราจะกินน้ำผึ้งแสนอร่อยด้วยกัน แมวเข้าใจแผนการของหมี และปฏิเสธหมีนิมนต์สุดท้ายหมีก็ผิดหวังที่เอาแมวออกจากวัดไม่ได้ เมื่อฉันเห็นสิ่งนี้ฉันพูดกับหมีว่าแมวปลอดภัยในวัดถ้าคุณอยากอยู่กับแมวอย่างสงบสุขจริงๆ คุณต้องแน่ใจว่าคุณไม่ได้ทำร้ายแมวฉันจะเฝ้าดูเสมอ หลังจากได้ยินสิ่งนี้หมีก็ค่อยๆเข้าใจความจริงมันปล่อยวางความก้าวร้าวและเล่นกับแมวบนพื้นหญ้า ฉันรู้สึกโล่งใจมากที่เห็นพวกเขาใช้ชีวิตอย่างสงบสุขฉันหวังว่าบนโลกลึกลับใบนี้สิ่งมีชีวิตทุกชนิดจะสามารถควบคุมอารมณ์และความปรารถนาได้เหมือนหมีตัวนี้แม้จะอยู่ในพื้นที่เวลาและสถานที่ต่างกันวิถีของผู้คนในการแก้ปัญหาก็ยังเหมือนเดิมเราสามารถเรียนรู้ที่จะชื่นชมเคารพและอดทนต่อวัฒนธรรมและค่านิยมที่แตกต่างกันและอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขทุกคนควรละทิ้งอคติและความเจ็บปวดของตนเพื่อทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้นขอบคุณที่รับชมฉันคือนักเดินทางข้ามเวลาในชุดอวกาศหวังว่าจะได้พบคุณในเรื่องต่อไป